โย่ฮัลโหล สวัสดีกับผมโอลินจากกูดูอนิเมะครับ วันนี้เป็นวัน อยู่ในโปรเจกต์ของมลคกทวในวันที่ 6 นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่อาจจะฟังดูภายนอกอาจจะร้อนแรงนิดนึง แต่ว่า ตามใจสบายได้เลยผมจะไม่ได้อารมณ์เดือดพล่านอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมาคุยด้วยความเป็นสันติภาพกันนะครับ <laughs> นะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นความเข้าใจผิดของเหล่า Weeb กับ การ์ตูนอนิเมะหรือว่าสื่ออนิเมะทั้งหลายนะ ซึ่ง ตลอดที่ผมทำอนิเมะคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยช่วง 2-3 ปีเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ในเหล่า Weeb ตัวน้อยหรือเหล่า Weeb ตัวโตเหล่า Weeb ตัวแก่เหล่า Weeb รีวิวทั้งหลายเนี่ยผมว่ามีความเชื่อหรือมีพื้นฐานอะไรบางอย่างที่อาจจะ ผมมองว่าเข้าใจผิดหรือว่าเอางี้ดีกว่ามันอาจจะไม่เชิงเข้าใจผิดแต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ก่อนไอ้ของประเด็นพวกนี้เนี่ยทฤษฎีในการมองว่าเรื่องอะไรเป็นยังไงเนี่ยมันไม่ได้มีทฤษฎีตายตัวแต่ละคนมีคุณค่า value judgment ที่แตกต่างกันฉะนั้นผมจะไม่ได้บอกว่าวิธีของคุณผิดหรือคุณถูกแล้วกันนะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนจะได้ไม่ดราม่าอะไรกันใหญ่โต <laughs> นะ แต่ว่าผมจะตั้งคำถามแล้วกันว่าวิธีการของเรา Weeb ที่ผมสังเกตในยุคปัจจุบันเนี่ยมันแปลกๆนิดนึงนะผมจะเอามา challenge แล้วกันว่าเอ้ยวิธีการของคุณเนี่ย มันแปลกยังไงทำไมผมถึงเห็นต่างแล้วก็ผมมีวิธีการยังไงผมมีวิธีการมุมมองมี value ในการตัดสินของต่างยังไงบ้างนะดังนั้นถ้าคุณมีความเชื่อหรือว่าคุณมั่นใจกับความชอบของคุณหรือวิธีการในการวิเคราะห์ในการมองของคุณแล้วเนี่ยถ้าคุณศรัทธากับตรงจุดพื้นฐานตรงนั้นมากผมก็จะไม่ว่าอะไรผมไม่ได้มาบีบไขให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะเนื่องจาก เรื่องความเข้าใจผิดของเรา Weeb ทั้งหลายเนี่ย ผมมองว่ามันก็มีปริมาณหนึ่งมีหลากหลายประเด็นมีหลากหลายหัวข้อที่เราสามารถพูดได้ล่ายาวเป็น 2,000 ปีดังนั้นวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงทุกประเด็นที่เกิดขึ้นของความเข้าใจผิดเหล่า Weeb ถ้าคุณสนใจก็ลองขอร้องกันมาได้ว่าอยากให้พูดต่อเรื่องอะไรแต่ว่าวันแรกวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ มิติตัวละครมิติตัวละครเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคนดูทั้งหลายหรือว่าเหล่า Weeb ทุกสายทั้งหลายเนี่ยมีความเชื่อหรือมีมุมมองที่ประหลาดๆอยู่อันแรกเนี่ย จะเป็นประมาณว่าก่อนที่พูดถึงมิติตัวละครเนี่ยก็คือเรื่องของว่าตัวละครของเราเนี่ยถ้าเราอธิบายออกมาเนี่ยมันสามารถอธิบายเป็นคำว่าอะไรได้บ้างเป็นคนดีมีน้ำใจมีเหตุผลเป็นคนหล่อพ่อรวยแม่สวย หรือว่าเป็นมีปมปัญหามี backstory คืออะไรกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้นะก็จะทำให้ตัวละครมีมิติมีความลุ่มลึกมีความซับซ้อนอะไรก็ว่าไปคราวนี้ผมจะเจอคอมเมนต์ประมาณพี่ทำไมพี่ไม่ไปอ่าน light novel ทำไมพี่ไม่ไปอ่านมังงะหรือต้นฉบับหาเหวทุกอย่าง มันมีการบอกไว้หมดแล้วว่าตัวละครนี้มี backstory ยังไงเป็นคนยังไง ทำไมถึงเป็นแบบโน้นแบบนี้พี่ดูมาแค่ในอนิเมะอย่างเดียวแล้วทำไมพี่มาบอกอย่างนี้ได้ขี้เกียจสารลังยาวไม่ทำการบ้านเลยแย่มากเป็นคอนเทนต์กะโหลกกะลาหัวควยมาก อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เหมือนจะใช่มั้งนะ ก็เหมือนจะไม่ผิดอะไร มันก็พอ make sense อยู่ถูกปะว่าความจริงมันมีอะไรมากกว่านั้นเราแค่ไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ผมขอ challenge อย่างนี้กันผมขอตั้งคำถามอย่างนี้ เวลาเราพูดถึงตัวละคร หรือว่าในเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ย ผมมองว่าสิ่งที่คอมเมนต์แบบเนี้ยรูปแบบเนี้ยเข้าใจผิดคือ1คือ information คือหรือข้อมูลรายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆของตัวละครเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึง มิติตัวละครเหล่านั้นเป็นการแสดงคือถ้าตัวละครของคุณมีมิติมีเขาเรียกว่ามี character trait เยอะๆแล้วเนี่ยหรือว่ามีข้อมูล information ที่มีอยู่แล้วเนี่ยเท่ากับตัวละครนั้นเป็นตัวละครที่มีมิติลุ่มลึกเป็นตัวละครที่น่าสนใจไปเลยซึ่งผมมองว่าไม่ใช่อันนั้นเป็นเพียงแค่ข้อมูลของมันเฉยๆเท่านั้นแต่ว่าเรื่องตัวละครนั้นจะมีมิติหรือไม่ก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การแสดงออกการ acting การถ่ายทอดออกมาถ้าตัวละครของคุณเนี่ยทำตัว มีข้อมูลเป็นร้อยเหวประมาณ200หน้ากระดาษแต่ว่าสุดท้ายตัวละครของคุณไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามอยู่ในเหตุการณ์อะไรก็ตามอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม แสดงออกแบบเดียวกันตลอดมีลักษณะนิสัยแบบเดิมตลอดไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเติบโตยืนเฉยผมจะมองว่าต่อให้คุณมี backstory มา200หน้ากระดาษยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น้อยมิติเหมือนเดิมเพราะว่า ไอ้เรื่องของตัวละครมันมีมิติหรือไม่มิติเนี่ย มันเป็นเรื่องของการที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มันมีชีวิตชีวาจริงๆเวลาเรารู้เนี่ยเราสามารถ understand มันได้เข้าใจมันได้ว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเขาทำตัวแบบนี้เพราะอะไร ซึ่ง บางทีต่อให้การมี backstory เบื้องหลังกี่ร้อยหน้ากระดาษก็ตามหรือไม่มีเลยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าตัวละครตัวนั้นเป็นตัวที่เราสามารถเชื่อถือมันได้มากน้อยแค่ไหนเข้าใจมันได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีมิติมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องของการแสดงออกเรื่องของการ acting ไม่ใช่เรื่องของข้อมูลว่าตัวละครนั้นมีข้อมูลอะไรบ้างในสถานการณ์ต่างๆว่าในสถานการณ์นู่นนี่นั่นเนี่ยตัวละครอยู่ในบริบทนี้จะทำตัวแบบหนึ่งถ้าอยู่ในบริบทหนึ่งจะมีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงความเข้มข้นหรือว่าเพราะอะไรผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เรื่องที่มีตัวละครแบบมิติเดียวหรือมิติน้อยๆเนี่ยเยอะมากเรื่องหนึ่งคือเรื่องพุกาโลแล้วกันนะเรื่องพุกาโล cast ตัวละครเรื่องพุกาโลเนี่ยทำไมนาวภูมิทั้งหลายเนี่ยเกือบทุกตัวประมาณ 90% นะของตัวละครในเรื่องนั้น ต่างเป็นตัวละครมิติน้อยนิดเหลือเกินผมยกตัวอย่างเรื่องของตัวผู้กล้าหอกแล้วกัน มันชื่อประมาณว่าโมโตยาสึตัวผู้กล้าหอกเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม ไม่ว่ามีข้อมูลอะไรโผล่มาก็ตาม เขาก็จะเป็นตัวที่มองผู้กล้าโลดเลวไว้ก่อน จะทำตัวโกรธๆไว้ก่อน จะมีการ reaction กับทุกสถานการณ์ในรูปแบบเดียวอยู่เสมอ แล้วก็จะมีคนมาคอมเมนต์บอกว่า เฮ้ย พี่ความจริงผู้กล้าหอกเนี่ยเป็นคนน่าสงสารนะ มันมีอดีตปมชาติขนาดนั้น โดนคนหักหลังอะไรสักอย่างผมไม่ได้จำหมดหรอกนะ ผมก็ไม่ได้อ่านไปล่วงหน้าอะไรอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเราไปดูตัวเรื่องผู้กล้าหอกเนี่ย ในเรื่องของผู้กล้าโล่นะ เราจะไม่เห็นเรื่องของมิติต่างๆ เหล่านั้นแสดงถ่ายทอดออกมาเลยในตัวผู้กล้าหอก เราจะเห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เขาก็จะ reaction แบบเดิมตลอด จะทำตัวโง่ๆเหมือนเดิมตลอด ไม่มีการคิดไต่ตอง เติบโตเรียนรู้เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น เขาจะทำตัวเหมือนเดิมตลอด ดังนั้น แม้ว่ามันจะมี backstory อะไรก็ตามเนี่ย แต่เราไม่สามารถเข้าใจมันได้ ไม่สามารถเห็นมันได้ แต่กับตัวละครตัวบางเรื่องที่ผมเคยดูอย่างเช่นเรื่องแบบอิชูซุคุรีวิวเวอร์ก็ได้อ่ะเพิ่งคุยไม่นานนี้ ผมไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวละครเหล่านั้นเลย ไม่มีข้อมูลเลยทั้งสิ้น ไม่มีหนังสือไม่มีกระดาษมาเขียนอธิบายให้ผมเข้าใจเลย ว่าตัวละครในเรื่องอิชูซุคุรีวิวเวอร์เนี่ยเขาเป็นใครเขามีญาติโกโหติกาอะไรกรุ๊ปเลือดอะไรเกิดราศีอะไร ผมไม่เคยรู้เลยทั้งนั้น แต่ว่าเรื่องอิชูซุคุรีวิวเวอร์สามารถถ่ายทอดให้เราเห็นถึงความลุ่มลึก ความละเอียดของตัวละครนั้นได้ผ่านจากการ acting ของตัวละครไม่ว่าจะเป็นความคิดภายใน ความคิดภายในเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นหรอก แต่เราสามารถตีความได้จากสีหน้าแววตา body language หรือว่าบทพูดต่างๆ เราก็สามารถ ตีความเรื่องของความคิดภายในมันได้ อย่างเช่นตัวน้องคลิมอะไรเงี้ย ก็เป็นเทวดาตกสวรรค์อ่อนแอ innocent โลกสวยไม่เคยเดินทางมาในโลกพิภพด้านล่างก็เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ๆมากมาย แล้วก็ เราดูแล้วเราก็ get ว่ามันเห็นความละเอียดอ่อนของตัวละครมันมีความเป็นธรรมชาติเราดูแล้วรู้สึกเราเข้าใจเราอินคล้อยตามไปกับสิ่งที่ตัวละครนี้แสดงออกได้ตลอด ตัวคลิมเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามโลกสวยหมดโลกสวยหมดโลกสวยหมดเราจะเห็นการเดินทางเติบโตเปลี่ยนแปลงของตัวละครคลิมในเรื่อง Ishuzoku Reviewer อยู่นะ อันนั้นน่าจะเป็นอันแรกสุดที่พูดถึงความเข้าใจผิดแล้วกันก็คือ เรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นตัวสะท้อนได้ถึงความลุ่มลึกของตัวละครนั้นได้จริงๆนะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้เยอะ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ ผมเนี่ยฐานะเคยคลุกคลีกับวงการการแสดงมา หรือว่าการเขียนนิดหน่อย การที่เรามีเรื่องของ back story การที่เรามีเรื่องของข้อมูลรายละเอียดตัวละครเยอะๆเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจ มันช่วยให้เราสามารถแสดงออกได้ดีขึ้น หรือว่าเขียนต่อไปได้ง่ายขึ้น คือถ้าเรายิ่งมีข้อมูลตัวละครตัวนึงละเอียดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่ง รู้ว่าถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ต่อไปเนี่ยมันน่าจะทำตัวแบบนู้นแบบนี้นะการที่เรามีข้อมูลตัวนี้จะเป็นช่วยเราตัดสินใจได้ว่า สมมติแบบตัวละครมีปมเรื่องของการโดนพ่อทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะแล้ว เวลาอยู่ดีมันเจอคนที่หน้าตาคล้ายพ่อคนนึงเดินผ่านหน้าผ่านตาคนเขียนก็จะ เขียนง่ายกว่าเดิมแล้วว่าสถานการณ์เนี้ยเขาจะ reaction ยังไงด้วยการที่มีข้อมูลมาก่อนถูกปะ แต่ว่าการที่มีข้อมูลเฉยๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าตัวละครนั้นจะต้องลุ่มลึกเสมอ เนาะแต่ตัวละครนั้นจะมีความละเอียดลุ่มลึกมีหลากหลายมิติเนี่ยมันอยู่ที่การแสดงออกมันอยู่ที่การ acting ของตัวละครในสถานการณ์หลายๆสถานการณ์เนาะ อันที่สอง ตัวละครมิติเดียวเท่ากับแย่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเห็นบ่อยมากนะคือเวลาคนจะบ่นด่าอนิเมะเรื่องใดเรื่องนึงเนี่ยเขาก็จะมักจะพูดว่าเรื่องนี้นะตัวละครแม่งตัวกุงกลวงมิติเดียวห่วย <laughs> ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มีความจริงอยู่บ้างมันก็มีความใช่อยู่บ้างคือเวลาคนบ่นว่าตัวละครมิติเดียวเนี่ยผมจะเข้าใจว่ามันอาจจะแปลว่าตัวละครมันน่าเบื่อหรือทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ไร้ความรู้สึกไร้ความน่าเชื่อถือไร้ความเป็นธรรมชาตินะแต่ว่าไอ้เรื่องของตัวละครมิติเดียวหรือหลากหลายมิติเนี่ย มันเป็นเรื่องของลักษณะมันเป็นเรื่องของลักษณะเป็นเรื่องของว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องของคุณค่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของว่ามิติเดียวเท่ากับดีหรือไม่ดีมิติหลายมิติเท่ากับดีหรือไม่ดีตัวละครมิติเดียวหรือตัวละครหลายมิติเนี่ยก็สามารถดีได้และห่วยได้ทั้งคู่เหมือนกัน ดังนั้นการที่เราจะบอกว่าตัวละครมีมิติเดียวเท่ากับแย่เสมอเนี่ยก็ไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ถูกเสมอไป ถ้าเราเอาในด้านแบบที่ทำไมมันแย่ตัวละครมิติเดียวมันแย่ยังไงอะไรอย่างงี้ถูกปะมันก็อาจจะเป็นในแง่ของมันดูน่าเบื่อมันดูซ้ำซากจำเจคือตัวละครมิติเดียวเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบผู้กล้าเหาะที่เราคุยกันเมื่อกี้หรือว่าตัวละครสาวๆในอนิเมะแนวฮาเร็มธรรมดาทั้งหลายที่เราจะสามารถจำกัดความตัวละครสาวๆพวกนี้ว่าเป็นซึนเดเระได้เป็นดันเดเระเป็นเดเรเดเระอะไรก็ตามเนี่ยแล้วตัวละครเหล่านั้นไม่ได้ acting หรือแสดงออกที่นอกเหนือจากการเป็นคำจำกัดความของตัวเองอย่างนั้นนะเราก็จะรู้สึกอ่ะนั่นมันเป็นตัวละครที่น้อยมิติเหลือเกินนะถ้าเป็นสาวซึนก็ทำตัวซึนตลอดเวลาอะไรเงี้ยบางทีเราดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่คนแล้วกันมันดูเป็น trope หนึ่ง trope แล้วยัดใส่ในตัวละครซึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยมันมีรายละเอียดละออมากกว่านั้นได้คือตัวละครจะซึนเดเระได้ไหมได้แต่ว่าทำไมเธอถึงซึนล่ะทำไมเธอถึงแสดงออกแบบนั้นอะไรเงี้ยอย่างเรื่องบาเกะโมโนคาตาริแล้วนะบาเกะโมโนคาตาริเนี่ยจะมีเทคนิคในการเหมือนหลอกล่อคนดูว่าตัวละครที่เหมือนจะมี trait character อย่างหนึ่งอย่างเช่นเซนจูคาระก็จะเหมือนจะซึนเดเระแต่ว่าเรื่องก็จะทำให้เราเห็นในสถานการณ์ที่หลากหลายว่าเอ้ย เซนโจเนี่ยมันก็ไม่ได้ซึน pure ๆนะนางมี moment ที่กวนตีนนางเล่นที่ล้อเล่นนาง <laughs> บาง moment ที่โรคจิตอะไรก็ว่าไปดังนั้นเราใช้แค่คำว่าซึนเดเระจำกัดความตัวละครใน สาวๆในเรื่องบาเกียโมโนกาตาริเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอเพราะว่าตัวละครมันมีความละเอียดละออลุ่มลึกมากกว่านั้นมากนะแต่ว่าถ้ากลับไปที่แนวฮาเร็มทั้งหลายเนี่ยหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะไม่ค่อยฝ่าฝืนกฎพวกนั้นเท่าไหร่แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวละครพวกนั้นมันน่าเบื่อนะ นั่นก็จะเป็นในแง่ที่ไม่โอเคนะแต่ว่าบางทีตัวละครมิติเดียวเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องแย่เสมออย่างเช่นในเรื่องแบบแนว comedy ทั้งหลายนะแนว comedy ทั้งหลายเนี่ยมักจะมีตัวละครที่เป็น สไตล์ one gag สไตล์แบบโน้ตเดียวมาเพื่อเล่นมุกนี้แล้วก็จากไปอะไรเงี้ยคือตัวละครคือ มันอาจจะไม่ใช่ว่าทุกตัวละครในเรื่องจะเป็นมิติเดียวแต่ว่าจะมีตัว2ตัวที่มันโผล่มาทำตัวปัญญาอ่อนแล้วก็จากกันไปมาเล่นมุกหาจังหวะหนึ่งแล้วก็จากกันไป นั่นก็เป็นตัวละครมิติเดียวได้เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรและมันบางทีผมอาจจะบอกว่า มันดีด้วยซ้ำในบางจังหวะนะดังนั้นการที่เราจะไปวิเคราะห์หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าตัวละคร มิติเดียวแล้วบอกว่ามันแย่ไปเลยอย่างนี้เนี่ยมันไม่โอเคเราควรจะต้องอธิบายมากกว่านั้นด้วยว่าอ่ะตัวละครนี้มันมิติเดียวแล้วมันทำให้เรารู้สึกยังไงมันแย่ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะดีกว่าการที่เราแค่บอกว่ามันมีมิติเดียวแล้วจบตัวละครสาวๆทั้งหลายมีมิติเดียวมันอาจจะมีหน้าที่ purpose ในการที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นพวกแบบแนวฮาเลมพระเอกทั้งหลายแล้วกันตัวละครก็จะเป็นแบบสายผู้ชายธรรมดาไม่ได้มี background อะไรเยอะมากแต่ว่านั่นเป็นความตั้งใจของผู้เขียนนั่นเป็นความตั้งใจของเรื่องที่จะทำให้ตัวละครพระเอกตัวนั้นเป็นตัวละครที่น้อยมิติเพราะว่าเขาอาจจะต้องการให้คนดูสามารถ self insert เข้าไปได้ หรือว่าอาจจะทำให้เราโฟกัสในส่วนของตัวละครผู้หญิงซะมากกว่าไม่ต้องมาสนใจตัวผู้ชายอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าตัวละครนั้นมันต้องแย่ไปเลยมันอาจจะเป็นความตั้งใจของเรื่องที่ไม่ได้ตั้งใจจะใส่ใจรายละเอียดตรงนั้นให้เยอะเพื่อให้เราโฟกัสตรงอื่นจุดขายของเขาอยู่ที่อื่นไม่ได้จุดขายของเขาไม่ได้อยู่ที่ตัวละครพระเอกอะไรอย่างนี้หรือว่าอะไรก็ว่าไปดังนั้น เราจะแค่เหมารวมว่า อันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแย่ไม่แย่เนี่ยมันไม่ได้เนาะและอันสุดท้ายอันที่3ตัวละครเลวนิสัยเสียนิสัยไม่ดีเท่ากับตัวละครที่แย่เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ก็ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ไม่ได้เป็นหรอกแต่ก็จะมีบางคนที่เป็นอยู่อย่างเช่น เมื่อเราเห็นแบบ ตัวร้ายทำตัวเลวจังไรหรือว่าตัวละครเพื่อนพระเอกหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ย แล้วไปตีโพยตีพายนี่คือตัวละครที่แย่ฉันรับไม่ได้เรื่องนี้ oh no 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 นะอันนี้ถือเป็นหนึ่งในความเข้าใจผิดอันหนึ่งที่ผมมองว่าร้ายแรงเหมือนกันแต่ว่า มันก็จะมีอารมณ์ประมาณอย่างนั้นอยู่ หลายๆ ครั้งเนี่ยอนิเมะเวลาทำตัวละครนิสัยแบบนี้เนี่ย ก็จะมีแบบที่ผมไม่ชอบเยอะเหมือนกันนะ ที่แบบตัวละครนิสัยเสียตัวละคร asshole ทั้งหลายหรือว่าเหี้ยไปเลยเนี่ย ผมก็เกลียดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่เกลียดแล้วผมรู้สึกว่าบางทีมันคือ character ที่แย่ด้วยนะ แต่ว่ามันต้องมองเป็นเคส by case แล้วก็สิ่งที่มันทำให้มันดีหรือมันแย่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นตัวเรื่องของว่าเพราะตัวละครนั้นนิสัยไม่ดี ไม่ใช่เป็นเพราะว่าตัวละครนั้นนิสัยเสียทำตัวชั่วช้าจังไร มันไม่ใช่เรื่องนั้น ไอ้เรื่องของตัวละครทำตัวแบบไหนก็ตามเนี่ย มันไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่านั่นคือ character ที่ดีหรือ character ที่ไม่ดี การที่ตัวละครตัวหนึ่งจะเป็นตัวละครที่ likable คือเราสามารถชื่นชอบได้เชียร์มันได้ กับตัวละครที่ไม่ likable เนี่ย ไม่ได้เป็นการตัดสินว่าตัวละครนั้นคือตัวที่ดีหรือไม่ดี อย่างเช่น Neon Genesis Evangelion อนิเมะมหาตำนานนะ ตัวละครทำตัว asshole อย่างเช่นตัวอสึกะเป็นสาวซึนตบด่าคนนู้นคนนี้ทำตัวนิสัยเหลวแหลก แต่ว่านั่นไม่ได้แปลว่าตัวอสึกะแลงลี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ดี มันแค่นิสัยไม่ดีเฉยแต่แล้วผมมองว่าตัวละครอสึกะเนี่ยคือตัวละครที่ดีด้วย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ มันนิสัยเสียก็จริง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราเข้าใจได้ว่าทำไมเธอถึงเป็นแบบนั้น เธอมี background story เป็นยังไง มีปมอะไร เธออยู่ในสถานการณ์แบบไหน เธอชื่นชอบปัจจุบันที่เธอเป็นอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ทำให้เธอแสดงออกเป็นแบบนั้น นั่นคือสิ่งที่ทำให้ character ของตัวอสึกะในอีวาเนี่ย เป็นตัวละครที่ผมประทับใจตัวหนึ่ง แต่อย่างเช่นเรื่อง SAO แล้วกันนะ จะมีตัวร้ายหลาย ๆ ตัวที่เหมือนเอามาเพื่อมาเป็นตัวร้ายเฉยๆ เราไม่ต้องเข้าใจอะไรทั้งสิ้น อย่างเช่น Big Boss ของภาคที่ 1 ตัวไอ้มันชื่อสุโกว่าตัวแว่นที่มันพยายามจะข่มขืนอาสึกะไออาสึนะนะ เราก็ไม่ได้ get อะไรเลยเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ว่ามันเป็นใครมันต้องการอะไร หรือว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ เราอาจจะเข้าใจมันต้องการอะไร มันต้องการข่มขืนอาสึกะอาสึนะนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าทำไม <laughs> มันมีที่มาที่ไปยังไงมันถึงต้องเป็นแบบนั้น เราไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องเลวแบบนั้น แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือตัวละครที่น่ารำคาญ น่าเบื่อ หรือว่ามันดูอาจจะเป็นวิธีการเขียนของคนแต่งที่มันดูขี้เกียจว่ากูอยากให้มันอยู่ดีมีตัวร้ายตัวนึงในเรื่องแหละนะ กูต้องการมีตัวร้าย กูก็เอาตัวนึงมาแปะเข้ามาเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างตัวละครตัวหนึ่ง ให้มันสับสนวุ่นวาย ก็สร้างเป็นตึงตัวร้ายทุกคนเห็นชัดเจนไปเลย นี่คือตัวร้ายนะจ๊ะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องของว่านิสัยของตัวละครนั้นจะเป็นยังไง จะเป็นคนดีแล้วแปลว่าตัวละครดี ไม่ใช่ตัวละครดีที่เหี้ยๆเยอะแยะนะ หรือว่าจะเป็นตัวร้ายแล้วตัวละครนั้นจะต้องเป็นตัวละครที่แย่ไปเลย ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกัน มันอยู่ที่ว่า เราสามารถเข้าใจ ความเป็นมาที่มาการกระทำของมันได้หรือไม่ ซึ่งของพวกนี้มันก็อยู่ที่ มิติตัวละครความรู้ลึกตัวละครที่เราจะดูผ่านตัวของเรื่องราวที่กำลังนำเสนออยู่เนาะ อ่ะวันนี้เอาประมาณ3ข้อแล้วกันนะจะนาน พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้กับผมโอลินจากกูดูอนิเมะขอลาท่านผู้ชมไปก่อน หากมีความเห็นชื่นชมติชมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงบอกกันมาได้เพราะผมเชื่อว่ามันนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้มีทฤษฎีตายตัวที่ถูกต้อง ถ้าคุณมีความเชื่อแบบไหนก็ลองนำเสนอมา หรือว่ามุมมองของผมเนี่ยมันมีจุดอ่อนหรือมีข้อเสียอะไรก็บอกกันมาได้เช่นกันนะ ผมเชื่อว่ามันก็ต้องไม่ได้ perfect สมบูรณ์แบบ 100% เนาะก็บอกกันมาได้เช่นกัน แล้วก็หากอยากสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปก็ patreon.com/guduanime และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ